ยิงหน้าอก เพื่อถอยหลังเฮีย เมื่อกี้แอนิเมชันโคตรนานอะถอยหลัง กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับการลงม็อดของเกม Red Dead Redemption ภาคที่ 2 กันอีกแล้วนะครับผม วันก่อนก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าพี่ครับสอนลงม็อด Ped Damage Overhaul Reload เวอร์ชันล่าสุดหน่อยครับ ก็ จัดให้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นม็อดที่ มันน่าจะเป็น Ped Damage Overhaul เป็นแบบ Reload นะครับ เราก็ ต้องมาลองเล่นกันดูนะครับว่าม็อดนี้มันจะเป็นยังไงนะ ถ้าแอนิเมชันการตายนะครับ ก็อย่าลืมโหลดม็อดพื้นฐานมันด้วยนะครับผม มีม็อดพื้นฐานมันทำไม่ได้นะ ก็มาที่ไฟล์ได้เลยนะครับ ผมก็กด เอาเวอร์ชันล่าสุดนะ 27 สิงหา August นะครับ กด manual download ไปได้เลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเป็นไฟล์ zip นะครับ แบบนี้นะเป็นรูป zip กดดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ให้เราคลุมดำนะครับ 3 ไฟล์นี้ กดคลิกขวากด Copy นะครับ จากนั้นไปที่ Red Dead Redemption นะครับ ไฟล์ Red Dead แล้วก็ วางพื้นที่ว่างตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกขวากดคำว่า paste นะครับ แล้วกด replace ไปเลยนะครับ ถ้าของใครมี replace ก็กด replace ถ้าของใครไม่ขึ้นอะไรก็กด yes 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 ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ยังไม่เสร็จนะครับ มันมีไฟล์ LML มันก็เชื่อมกับ Mod Manager นะครับ LML ก็จะมีนะครับ ไฟล์ตัวนี้ PDO Reloader นะครับ ย้อนกลับมานะ มาที่ Mod Manager นะครับ ไฟล์ไหนที่อยู่ใน LML เราจะต้องมา refresh ที่ Mod Manager ทุกครั้งนะครับ รอมันขึ้นมาสักครู่นะครับ โอเค ถ้าของใครโหลดครั้งแรกให้เราไปที่ฟันเฟืองไปตั้งค่าให้มันหาโฟลเดอร์เกมให้เจอนะครับ ผมก็ตั้งค่าเรียบร้อยนะ กด 3 จุด นะครับ รอสักครู่นะครับมันโหลด มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เราก็หาให้เจอนะครับว่า ไฟล์ Red Dead ของเรานะครับ ว่ามันอยู่ที่ไหน เมื่อเราเจอแล้วนะครับ ให้เรากด select folder กด save ตรงนี้นะครับ โอเค เราลงม็อด ไปเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ เราก็มา refresh นะครับ มันค้างแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็จะสังเกตว่าม็อดที่เราลงเมื่อกี้นี้ PDO Reloader มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็มาที่ตรงนี้นะ วงกลม ลูกศรวงกลม 2 อันนะครับ กด 1 ครั้งนะครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าม็อดที่เราลงตอนเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับผม เฮ้ยเราเจอเหยื่อแล้ว ถือปืนทำไมวะ เอาไว้ยิงมึงไงนี่คือแอนิเมชันนะครับ ยิงยิงยิง เรามาดูนะครับเอาเฮ้ย แล้วเพื่อนเรามาได้ไงวะ ผมไม่ได้เสกมันนะ มันมาเองมัน ทดสอบม็อดกับไอคนนี้ก่อนเลย ยิงแม่ง <laughs> สะดุดขาตัวเองล้ม เกือ ไง มีมือมากุมท้องด้วยนะครับ ตรงที่โดนยิง มีเสียงร้องด้วยนะ เฮ้อร้องเฮ้อ ดูแอนิเมชันของมันนะครับ มันหมุนไปทางซ้ายนะครับ เรียบร้อยเพื่อนเรายิงเฮ้ย มีตัวมายุ่งว่ะ นี่ก็ยิงจังเลย ยิงแม่งเลย ร้องทรมาน ยิง จะล้มไหมฮะ ยิงขาแม่งเลย ยิงขาอีก <laughs> สะดุดล้มไปนี่เลย ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงคนร้องนะ มึงเอาอีกใช่ไหม ยิงขายิงขาแม่ง <laughs> มีเสียงไอด้วยนะครับ ต่างคนต่างกลิ้ง แล้วก็ร้องอย่างทรมาน <laughs> ร้องโคตรแรง ร้องดังด้วย ไอ้นั่นตายแล้วมั้ง อันนี้ก็กลิ้งซ้ายกลิ้งขวานะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือมัน ร้องโหยหวนได้นานมากนะครับ คงจะเจ็บปวดทรมานมาก การโดนยิงนี้ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะเห็นเป้ากางเกงแล้วเนี่ย NPC กำลังแข่ง บิดเอวกันนะครับ ใครบิดสวยที่สุด <laughs> ไปเรื่อย ไม่เข็ดไม่หลาบอ่ะ ลองยิงแขน แม่งใช้มีด ยิงขาแม่ง ถ้าเรายิงขามันก็จะยิ่งเห็นแอนิเมชันการล้มที่ สมจริงมากขึ้นด้วยนะครับ ยิงแขนก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ลองเหมือนหมา <laughs> ไหนๆใครจะเข้ามาว่ามา นี่แน่ ยิงขาแม่งจับขาด้วยจับเข่า ยิงอีกข้างนึง ปืนหลุดมือ เอาไงละมึงเฮ้ยล้มวิ่งแล้วก็ล้มนะครับดูมัน วิ่งวิ่งไม่ล้มแล้วรอบนี้ล้มแล้วครับ เลอะขี้โคลนเลยมึง <laughs> ยิงหลังสักที ลุกไม่ขึ้นนะสิมึงเจ็บปวดที่เลือดไหลด้วย ยิงจังเลยมึงเนี่ย ยิงจังเลย ยิงขาจับขา ยิงแขน วิ่งหนีนะครับ ยิงขาเล่นอ่ะ นี่แน่ยิงคอแม่ง <laughs> แอนิเมชันทุกคนก็ได้เห็น หลายแบบเลยนะครับ ปืนตกแล้ววิ่งหนีโคตรขี้ขลาด <laughs> หน้าฟุบดินเลยมึง มึงมาหมดหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ย บางทีมันก็เยอะเกินไปนะครับ ผมให้ ตูม <laughs> เอาอีกเอาอีก ยิงขา เฮ้ยกระสุนจะหมดวะ ใครมันเล่น มึงจะเอาเหรอวะ มึงจะเอาเหรอ ยิงหน้าอก เพื่อถอยหลังเฮีย เมื่อกี้แอนิเมชันโคตรนานอะถอยหลัง ยิงขาแม่ง ยิงเอาอีก ยิงไข่ มึงจะเอาใช่ไหม ขอปืนหน่อยเพื่อน ยิง ยิงไข่ ซึ่งถึงกับฟุบลงพื้นเลยนะครับ มึงก็ยังจะเอาเหรอ กูยิงหน้าอก มึงไม่จุกเลยหรือไงวะ นี่แน่ พลเมืองผสมกับนายอำเภอแม่งโคตรเยอะ แม่งร้องไปตรงไหนก็มีแต่คนร้อง <laughs> ทรมานจัด มึงจะตายไหม ยิงอีก ยิงอีก แม่งร้องกันรัวๆเลย ยิงขาแม่ง เฮ้ยมีอีก กูก็เอาอีก ยิงขาแม่ง ก็ประมาณนี้นะสำหรับม็อด Ped Damage Overhaul Reloaded นะครับ เป็นยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยก็ได้เอาไอ้นี่มันเป็นลมยืนขึ้นมาแล้วก็ล้มลง อ๋อมีแบบยืนขึ้นมาแล้วก็ล้มลงไปอีกนะครับ แบบว่า มีแรงหายใจเฮือกสุดท้ายนะครับ โอเค งั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมหรืออยากให้ลงม็อดอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ See you again นะครับผม